สวัสดีครับวันนี้มีเตียงมาให้ลูกค้าได้ชื่นได้ชมสองหลังนะครับผมเผื่อใครกำลังตามหามองหาซื้อเตียงอยู่นะครับมีไม้ประดู่แล้วก็ <coughs> ไม้สักนะครับสองหลังนะครับผม ตัวไม้ประดู่เนี่ยข้างเตียงสิบสี่นิ้วนะครับข้างเตียงความสูงแบบนี้สิบสี่นิ้ว เอ่อเตียงขนาดหกฟุตนะครับข้างเตียงไม้แผ่นเดียวสูงสิบสี่นิ้วราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้ อ่าราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพื้นเป็นไม้ประดู่หมดเลยนะครับผมยกเว้นแผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับพื้นไม้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับเป็นแผ่นที่เจ็ดนี้เป็นไม้สักนะครับแผ่นเล็กๆนะครับผมเนี่ยหัวเตียงประมาณนี้มีบานปิดเปิดสองช่องนะครับอ่ะมีบานปิดเปิดซ้ายขวานะครับแล้วตรงกลางเป็นฝาปิดเปิดเก็บของได้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ไม้สวยๆเลยนะดูข้างเตียงนะครับข้างเตียงไม้แผ่นเดียวนะครับสิบสี่นิ้วตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทสวยมาก เนี่ยสวยมาก สวยมากๆเลยนะครับผม อ่าไปดูที่ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นไม้สักทองนะครับผมเป็นไม้สักทองข้างเตียงสูงสิบหกนิ้วนะครับตัวนี้ราคา สามหมื่นสองพัน บาทข้างเตียงไม้แผ่นเดียวสูงสิบหกนิ้วพื้นเตียงมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแผ่นน้อยๆนะครับแปดแผ่นน้อยๆ เนี่ย อ่ะสวยประมาณนี้เลยนะครับสวยมากนะครับสวยมากสวยมากๆเลยนะครับไม้สักทั้งหลังเลยนะครับผม เนี่ย หัวเตียง หัวเตียงตรงนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะดูลายไม้นะไม้เก่าไม้แก่นะครับตรงนี้เป็นไม้แผ่นเดียว เนี่ยสวยๆโอ้โหไม้สวยมากไม้ลายสวยมากนะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับโอเคถ้าชอบแบบนี้มีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ